โอ้โหโอ้โหโอ้โหสนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย โอ้โหโอ้โห ไปเก็บลูกบอลมา ไปเก็บลูกบอลมา เก็บลูกบอลมาดิ เดี๋ยวให้พ่อมาเล่นด้วย ให้พ่อโยนฟุตบอลให้พ่อโยนบอลให้
มาแล้ว ถ่ายเลย มาแล้วครับ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้
อ้าวให้พ่อโยนให้
วู้ฮู้ มีตังเล่นน้ำนะครับ ตังว่ายน้ำดิ นี่แน่ <laughs> โอ้โหน่ารักนะน่ารักนะ โอ้สนุกเขาแล้วครับสนุกเขา ตัง เล่นน้ำกัน ไป ปองปอง ปองปองปอง นี่ ตังเล่นน้ำนะครับ